หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม กลับสวัสดีชาวโลกที่ใช้ก๊าซออกซิเจนหายใจกันทุกคนครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวดอยหัวหมด หรือว่าดอยไม่มีหัวครับผม คือ ตอนนี้ผมอยู่หมู่บ้านเบิงเครื่องนะครับ จุดสตาร์ทของผมผมจะขับมอเตอร์ไซค์ ไปเที่ยวดอยหัวหมด จะไปดูทะเลหมอกกันครับ เดี๋ยวติดตามกันไปดูครับว่าจะเป็นไง ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก่อนนะครับผม ไปครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังออกเดินทางเดินทางมาแล้วนะครับดูครับ ตอนนี้ฝนฝนก็ตกโปรยๆครับนี่ครับ นะครับบรรยากาศรอบๆรอบๆหมู่บ้านผมครับนะครับ มีทั้งภูเขามีเมฆมีหมอกมีฝนครับ ตอนนี้พวกผมถึงกิโลสิบแล้วนะครับ คือกิโลสิบก็คือแบบว่ามันจะเป็นจุดที่มีสัญญาณโทรศัพท์ครับ นี่ครับผม นี่นะครับผม นี่คือจุดที่มีโทรศัพท์นะครับทุกผม เราถ่ายรอบๆเลยดิบอย คอยดูให้คอยดูรอบ
กำลังก่อสร้าง
ๆนี่ครับ ก็คือสถานที่นี่ก็คือมีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ไปครับ
ไปกันต่อ
เดี๋ยวไม่ถึงครับเดี๋ยวไม่เอาอีก ดูวิวครับโอ้โห
คุณได้ความรู้นี่มาจากใครหรือครับ
ครับดูครับดูดูครับผมดูครับดูครับดูก้อนเมฆสิครับผม ต้องรีบไปแล้วครับก่อนที่ฝนจะตกอีกรอบครับตอนนี้คือหนาวมากครับ
ถามว่าครับ
นี่ครับนี่เขาบอก ลดความเร็ว
ด่านตรวจ
ด่านตรวจเราก็จะต้องขับไปช้าๆนะครับ ลดความเร็วด่านตรวจครับเราต้องช้าที่สุดครับนี่ครับน้ำตกที่เราดู เราจะต้องแบบช้าที่สุดประมาณเราจะต้องขับประมาณสักยี่สิบ
ยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะหาว่าแบบว่าเรา เราขัดขืนในการตรวจ
<laughs>
โอ้โหเราไม่ได้ด่านแต่ไม่มีคนตรวจเราไว้ได้
นี่ครับทางเข้าน้ำตกที่รถตู้
นี่ครับอันนี้คือทางเก่านะครับผม
ทางมาอยู่ทางไหนครับ
นี่ครับ นี่ครับทางใหม่ครับนี่ครับ ก็จะมีสะพานครับผม ครับผมคือเราเดินเดินทางมา ตรงตลอดทางครับก็คือเราจะเจอทางเลี้ยวนะครับให้ทุกคน เลี้ยวขวานะครับผมไม่ต้องเลี้ยวเข้าหนองหลวงครับก็คือเราจะเลี้ยวเข้าทางอุ้มผางครับผม เราจะต้องเข้าอุ้มผางกันครับผมครับ
เราต้องเลี้ยวขวา <laughs>
เมื่อกี้นะครับผมผ่านมาผมเจออุบัติเหตุครับ รถตกร่องครับ รถยนต์ตกร่องครับคือตอนนี้ผมจะไป เป็นพลเมืองดีไปช่วยเหลือครับ เดี๋ยวไปถามก่อนครับว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ไป
ได้ สปริงแรกก็อุ้ยขาด
สวัสดีครับ
คนซ้าย
เดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวพี่จะเข้าไปถาม
อืม สปริงมันขาดพี่ ขาดครับพี่
ขาดเลย โอ้ขาดครับ ไม่ได้แล้ว
ถอยตกร่องเหรอครับพี่ <laughs>
กดกันเลยกดกด
อืม
มันลอยยัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ล้อล้อมาถึงยังน่ะ
โอ้
ล้อมาถึงแล้ว
เอาลุงชาติออกเลย
เอ๊ะเด็กเด็กเด็กมือดึงเด็กมือไว้แล้วเข้าเกียร์หนึ่งไว้
เราข้ามเกณฑ์หนึ่งเราค่อยๆยันไปเบาๆครับ
เบรกเบรกมือให้สุดเลย อ่า
ไปได้หน้าไปได้
มาได้เดี๋ยวผมขับโอ้ยขับเอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ถอดเลย
ถอดเลยครับเป็นนี้ครับ เราค่อยๆอัดไปเบาๆนะได้แล้วครับเราจะไปอัดแรงครับ
ลงมาลงมาเลย เบรกมือเนี่ยนะ อ่าแล้วก็ เปิดดีว่า เอาลงมาเลย เอา
ไหลไหลไหล
เดี๋ยวโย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 นะ
ไหลไอ้
เราช่วยดันครับช่วยดัน
เออช่วยดันดัน
เราเราค่อยๆดันประคองไว้
กันเด้อ
เดี๋ยวบอกจังหวะนะครับ
เอา
โดนเดียวไปไหน
เฮ้ยหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามไปค่อยๆ
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเดืออยู่แล้ว หนึ่งสองสาม เอา
ได้แล้วครับได้แล้วครับ เอาโอเคหนึ่งสองสาม
โอเค
โอเคครับ มาพี่
ขอบใจมากนะน้อง
ครับผม
ครับ ไม่เป็นไรครับ มาแล้วพี่
สปริงมันอันน้อยนะไอ้
พี่ไปไปดู เดี๋ยวเราจะไปดูล่องรถกัน นี่ครับรถยนต์ตกล่อง ไปครับ
Let's go
ครับผม
ครับ
ซื้อไข่ครับ เอาไข่ไข่ไข่ยี่สิบครับ เนี่ย ครับ
แป๊บนึงกะ
นะ
เดี๋ยวผมซื้อขนมแป๊บนึงพี่
ซื้อละ
เออ พี่ไม่กินเหรอ
น้องซื้อไปกินเลย รอไปกินด้วยกันนี่แหละ นี่เหรียญนี่เหรียญ ครับไม่รู้แล้วแต่น้องเอาน้ำโค้กไปสักขวดเออลืมซื้อน้ำโค้ก นี่น้ำน้ำโค้กข้างหลังขวดใหญ่ นี่ตัง นี่ตัง โอ้ตอนนี้ก็คือเริ่มเริ่มมืดแล้วนะครับก็คือ ผมยังไม่ถึงสถานที่เลยครับ เดี๋ยวผมจะต้องเดินทางต่อแล้วครับทุกคน ก็คือผมไปถึงนี่ผมจะต้องจัดเปลี่ยนสถานที่นอนคืนนี้บน ยอดดอยหัวหมดก่อนครับทุกคน ไปครับทุกคนครับผม ไปครับผม
ลุย
คือตอนนี้มืดมากครับผม
ไฟรถก็ไม่มี
ไฟฉายก็ไม่มีครับผม
ก็
นี่ครับเราเราถึงป้ายแล้วนะครับ
มาถึงทางเข้าแล้วครับผม
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะดึกมันจะดึกขนาดนี้ครับผม
ถึงป้ายแล้ว ทางเข้า มืดเลยครับผม นี่ครับเรามาถึงแล้วดอยหัวหมด ดอยไม่มีหัวอ่าไม่ใช่
นี่ครับผมทุกคนครับผมผมมาถึงแล้วครับผม
จุดหมายของเรา ว้าว วิวยังสวยเลยครับ
วิวสวยครับเราเห็นหมู่บ้านอุ้มผางหมดครับ
เราต้องขึ้นไปข้างบนนะ อืม
โอ้โหมืดมากทุกคนนี่ครับผมผมมาถึง ยอดดอยหัวหมดแล้วนะครับผมนี่ครับ ก็คือผมมาถึงกับน้องแค่สองคนครับผม เนี่ยมืดมากเลยครับ ไฟไม่มีครับ อาจจะมอง อาจจะมองไม่เห็นหน้าผมครับเดี๋ยวผมจะเปิด ไฟมอไซค์ก่อนครับ เจอหน้าผมเนี่ยครับทุกคนครับนี่ครับผม ตอนนี้ผมได้มาถึงดอยหัวหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ตอนนี้ก็คงไม่เห็นวิวมันดึกมากเลยครับผมมาถึงกันแค่สองคนครับ นี่ครับเพราะผมมากันแค่สองคนครับนี่ครับ เนี่ยเรามองเห็นหมู่บ้าน อำเภออุ้มผางกันทั่วหน้าเลยนะครับผม อันนี้คือบนยอดดอยนะครับทุกคนครับ นี่ครับผม อันนี้คือยอดดอยนะครับ นี่ครับ เราจะมองเห็นไฟลางๆเห็นไหมครับ อันนั้นคือหมู่บ้าน อำเภออุ้มผางนะครับ เราอยู่บนยอดครับเราสามารถมองเห็นได้ทั่วครับ แต่ตอนนี้ดึกแล้วครับ กล้องเลยอาจจะไม่ชัด เดี๋ยวผมจะมาดูสถานที่นอนครับ เดี๋ยวผมคิดว่าคืนนี้ผมจะมามัดเปนอนที่นี่เลยครับนี่ครับผม ผมจะผูกเปไว้ตรงนี้ครับ แล้วผมจะนอนตรงนี้ครับ
โอเค นี่ครับ
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็คือดึกแล้วนะครับตอนนี้ก็คือ พวกผมจัดเตรียมเต็นท์อะไรเรียบร้อยก็คือ จะมาต้มมาม่ากินนะครับตอนนี้ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วน้อง
จะสี่ทุ่มแล้วอีกห้านาที
จะสี่ทุ่มแล้ว คือพวกผมเดินทางมานี่ก็คือแบบว่าดึกมาก ดึกมากก็คือเตรียมสถานที่อะไรเสร็จก็คือ ยังไม่ได้กินอะไรเลย เปิดแก๊สครับผม ปิดฝาครับผมร้อนน้ำร้อนเดือดครับผม โอเคครับผมน้ำร้อนเดือดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่มาม่าเลยครับผม ใส่มาม่าครับผม เก็บขยะครับผม เราทำอะไรเราอย่าไปลืมเก็บขยะนะครับไม่งั้นมันจะทำลาย ทรัพยากรธรรมชาติครับ เราจะปิดไฟครับผมต่อไปผมจะปิดไฟครับผมแล้วผมจะตอกไข่ใส่เข้าไปครับผมผมชอบกินแบบว่าไข่ไม่ค่อยสุกครับผมมันรู้สึกว่ารสชาติมันถึงใจกว่าครับผมนี่ครับผมทำไมผมต้องครับผม เอาครับผม สองที่สองครับผม ต่อไปผมจะทำการคนให้ไข่ดาวเออไข่แดงมันเข้ากับน้ำมันครับผม เพื่อเราจะเพิ่มความมันครับผม นี่ครับผม โอเคครับผมแล้วผมจะทำการปิดฝาครับผม นี่ครับผม แล้วผมจะรอสักสิบปีครับครับผมหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครับ
เอาเร็วเกิน ไม่ใช่แล้วมั้งแบบนั้นนะ
หิวครับผม
อยู่กับผมอะ
นะครับผม น้อง น้องต้องให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนครับผม
โอเคปิดก่อนพี่
นี่ครับอันนี้คือการ เรามาอยู่สถานที่ของ
ผมไม่ถ่ายคลิปพี่ก็
เจ้าที่เจ้าทางนะครับเราจะต้องให้ ให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนครับผม นี่ครับ อันนี้คือคนเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี่ครับผม โอเคครับผมหลังจากนั้นเราก็กินกันได้เลยนะครับผม เอาครับผม กินเลยครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ผม ได้กินมาม่าเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็คือ เวลากี่โมงแล้วน้อง
สี่ทุ่มยี่สิบสอง
สี่ทุ่มยี่สิบสองแล้วนะครับก็คือผมจะนอนแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะตื่นเช้า มาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะครับผม โอเคครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม สวัสดียามเช้าครับผม นี่ครับเมื่อคืนรอดมาได้ไงไม่รู้ครับฝนก็สาด ผมก็ไม่มีครับอากาศก็ก็หนาวครับ นี่ครับผม นี่ครับ เมื่อคืนพวกผมเอาชีวิตรอดในเต็นท์ นี้นะครับผม นี่ครับ ดูครับ คือหนาวสั่นมากครับ โอ้นี่ครับบรรยากาศยามเช้าบนยอด ดอยหัวหมดครับทุกคนครับผม นี่ครับผม ผมรู้สึกว่าผมไปเจอ ทะเลหมอกอย่างที่เขาลงเลยนะครับผม นี่ครับผม ผมว่า ผมว่าวอีกแล้วครับผมทุกคนครับผมนี่ครับ ทะเลหมอกทะเล ทะเลหมอกทะเลเมฆไม่เจอเลยครับผมนี่ครับ นี่ครับเราจะเห็นหมู่บ้านเห็นไหมครับนี่ครับผม ผมว่า ผมมาครั้งนี้ผมไม่ค่อยพอใจกับการท่องเที่ยวของผมเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่า ก็คือไม่ มันไม่เป็นดังคาดครับผม เดี๋ยวผมว่าคืนนี้ผมจะนอน บนยอดอีกคืนหนึ่งครับ เพื่อผม จะเจอ ทะเลหมอกสวยๆครับผม ครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือ ปิดคลิปครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าอยากไม่อยากพลาดคลิปหน้าก็คือ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อีกอย่างที่ลืมไม่ได้คือกดกระดิ่งนะ มันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ คืนนี้ผมจะนอนต่อ